สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีครับวันนี้ก่อนผ่าตัดเนาะ
ชื่อแพรวนะคะ อายุ 27 ปีค่ะ เป็นพนักงานบริษัทค่ะ ก็วันนี้มาเสริมหน้าอกกับคุณหมอทรงยศ โดยเลือกเป็นซิลิโคน
เป็น
Perle ค่ะ ก็คือแบบ
ทอน
ตรงเนี้ยนิ่มมาก
ลองจับดู
นิ่มแบบจริงๆ
Perle ใช่ไหม Perle by GC บริษัท
ใช่ ค่ะ Perle ค่ะ
GC Aesthetic จากฝรั่งเศสนะเป็นซิลิโคนใหม่อีกตัวหนึ่งที่อย.รองรับมาว่าโอ้เป็นผิวนาโนแล้วก็ข้อดีของซิลิโคนเนี้ยมีเรื่องว่าเทียบเท่ากับ Motiva ตรงที่มันเป็นผิวนาโนผิวมันจะมีความ แบบนิ่มแล้วก็เข้ากับร่างกายที่ดีครับเนี่ยความยืดหยุ่นสูงเนาะแล้วก็เรียกว่าคู่แข่งกับ Motiva <laughs> แต่หมอก็ให้เลือกนะ2อันระหว่าง Motiva กับตัว Perle เนี่ยเพราะตอนนี้มันเหมือนเป็นอันดับหนึ่งทั้งคู่นะครับมันก็คู่แข่งกันเลยนะเขาออกมาอาจจะใหม่กว่าอันนี้ใหม่กว่าแต่ว่าก็จะมีเรื่องของทรงที่มันต่างกันเล็กน้อยความพุ่งอะไรอย่างเงี้ยมันต่างกันเล็กน้อยแต่ว่าอันเนี้ยพอวัดแล้วของคุณแพรวเนี่ยก็พอดีกับไซเนี้ยพอดีตัวพอดีกับ Perle มากกว่าเขาก็เราชอบมากกว่าด้วยเนาะ
ใช่ใช่
เอาเป็นยังไงรู้จัก Dreamclinicth อะไรมายังไงครับเนี่ย
ก็รู้จักก็คือมีเพื่อนของหนูอะเคยมาทำที่นี่มาก่อนประมาณ5-6 ปีแล้ว แล้วคือแบบตอนเนี้ยนมเขาก็ยังสวยอยู่เลย
6 ปี 6ปีก็ยังสวยเนาะ
ใช่แบบนิ่มมาก
เพราะฉะนั้นทำนมทั้งทีเนี่ยถ้าทำดีๆเนี่ยมันอยู่ได้นานเป็น10-20 ปีเลยทำไม่ดี 2-3 ปีก็ต้องแก้ก็ต้องเป็นพังผืดก็ต้องมานั่งนวดอะไรอย่างเงี้ยครับแก้ไปบางทีก็ไม่หายนะครับเพราะฉะนั้นทำทั้งทีทำให้มันอยู่นาน10-20 ปีไปเลยเพราะว่าตัวซิลิโคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขา แบบว่าการันตีค่อนข้างเยอะอย่างของ Perle เนี่ยนะที่แบบจุดเด่นของเขาเลยเขารับประกันพังผืดตลอดชีพเลยนะ
อืม
ถ้าอย่าง Motiva เองบอกว่าเขารับประกัน10 ปีแต่ว่าอันเนี้ยเขาบอกว่าโอ้ตลอดเลยจะ20 ปีอะไรเขาก็ยังรับประกันอยู่แต่ก็ต้องระวังนะบางบริษัทก็แบบว่าอ๋อทำเป็นผิวนาโนมาเลียนแบบแต่ว่า
อืม
บริษัทบางอันก็ดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือของฝรั่งเศสเหมือนกันก็มี <laughs> แต่ว่าเนี่ย GC เนี่ยผลิตมาแล้วเนี่ยกว่า40 ปีนะหมอไปดูโรงงานเขามาเรียบร้อยนะก็เจอกับผู้บริหารเขาถ้าใครสนใจลองไปดูในคลิปย้อนหลังก็ได้นะมี คุยกับทางผู้บริหารเขาก็ ค่อนข้างจะให้ความมั่นใจว่าซิลิโคนที่เราอยู่มานานแล้วก็มีความปลอดภัยเพราะว่าผ่าน FDA ทั้งของยุโรปแล้วก็ในประเทศไทยด้วยนะครับถือว่ามาตรฐานดีแล้วก็กระบวนการการผลิตเนี่ยดูได้มาตรฐานก็ถือว่าเป็นอีกอันหนึ่งที่แบบน่าจะคู่แข่งของ Motiva ได้เลยเนาะแต่ว่าเราก็มาจับแล้วรู้สึกว่าชอบใช่ไหมใช่
ใช่
ความเป็นธรรมชาติความนิ่มนะครับ
ใช่
ส่วนที่เลือก Dreamclinicth ก็เพราะว่าเพื่อนมาทำด้วยแล้วก็เรื่องของความธรรมชาติเหรอเราชอบยังไงของที่
ใช่
Dreamclinicth นะครับเรื่องของความธรรมชาติ
ชอบความเป็นธรรมชาติแบบไม่บล็อกแบบไม่ใหญ่เกินตัวด้วย
อันนี้ก็ดูที่ดูรีวิว
ใช่ ดูรีวิวใน Facebook กับ YouTube อะค่ะ
ก็ดูเยอะๆเนาะดูหลายๆคนเพราะว่าเราก็รีวิวจากคนไข้จริงๆ
ใช่ ใช่ ใช่
คือถ้าดูจาก influ หรือว่าดารามารีวิวเนี่ยบางทีมันเขาก็จะเลือกแต่เคสมาสวยๆแต่ว่าถ้าที่นี่ก็มีคนทุกรูปแบบมีทั้งคนตัวเล็กตัวผอมตัวกว้างตัวแคบตัวแบน หน้าอกมีปัญหาไม่เท่ากันทำยังไงเลือกทุกคนคนจริงๆที่มาทำทุกคนเนี่ยคือคนที่ยอมให้รีวิวทุกคนเนี่ยก็จะเอามานำเสนอทุกเคสจริงๆใน YouTube ใน Facebook นะครับไม่ต้องกลัวว่า โอ้เราจะเลือกแต่เฉพาะเคสสวยๆมาหรือเปล่าคือที่มันดีนี่ก็เพราะว่าถึงไม่สวยเราก็แก้ให้มันดีได้อย่างของคุณแพรวเนี่ยก็มีปัญหาเหมือนกันว่าหน้าอกไม่เท่ากันเนาะเราใช้ไซส์ ไม่เท่ากันมันจะแก้ได้แต่ว่ามีปัญหาอีกอันนึงที่แบบ เจอไม่เยอะคือเป็นอกบุ๋ม บุ๋มก็คือหน้าอกตรงกลางมันยุบลงไปนะครับคนเป็นอกบุ๋มเนี่ยจะมีปัญหาว่าซิลิโคนมันจะไหลมารวมติดกันง่ายกลายเป็นนมแฝดนมแบบติดกันเลยไม่มีร่องอย่างเงี้ยนะครับเราก็มีเทคนิคในการที่จะยืดเนื้อออกแล้วก็เย็บล็อกตรงกลางไม่ให้ซิลิโคนมันไหลเข้ามาติดกัน แล้วก็ซิลิโคนนะต้องใช้เป็นทรงพุ่งครับ
ค่ะ
ถ้า Motiva นะใช้เป็นคอเซ่แต่ถ้ารุ่นของ Perle เนี่ยเราก็ใช้เป็นรุ่น Extra High ซึ่งรุ่นพิเศษรุ่นความพุ่งพิเศษเนี่ยทำให้เราได้ไซส์ที่ใหญ่แล้วก็โดยที่ไม่เป็นนมแฝดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในคนที่กระดูกอกบุ๋มลงไปเนี่ยนะครับ อันเนี้ยแพรบอกว่าอยากได้ไซส์ใหญ่ที่สุดเท่าที่จะทำได้
ใช่
เนาะโดยที่มันยังอยู่ในคัพ C ไม่ต้องเกินคัพ C เป็นมัน B ถึง C หรือว่า C ต้นๆอย่างเงี้ยนะครับก็ได้ลองไปแล้วก็สูงสุดเนี่ยที่หมอให้เนี่ย 230บางคนก็บอกมันน้อยอย่างเลย230แต่เดี๋ยวนี้เขาทำกันเยอะนะ230เนี่ยนะ230กับ210นะครับอันนี้ก็ถ้าเทียบกับคนตัวเล็ก 152
<laughs> ใช่ ใช่ประมาณ 150ใช่
ใช่
หนัก43 12
นั้นคือคนตัวเล็กนะถ้าใส่ใหญ่บางทีมันคือล้นตัวเนาะไม่เป็นนมออกข้างมันก็กลายเป็นนมแฝดเนี่ยแหละครับหมอเขาไม่แนะนำหรอกอยากจะให้ได้แบบพอดีตัวมากกว่าแค่เลือกซิลิโคนแล้วแบบหมอคนไหนทำแล้วมันก็จะสวยเพราะว่าหมอหลายคนวัดแล้วมันใหญ่เกินตัวเยอะ แต่ที่ Dreamclinicth ก็จะเน้นว่าให้มันพอดีจริงๆแก้ตรงโจทย์กับปัญหาเพราะแต่ละคนเนี้ยร่างกายของเรามันไม่เหมือนกันมันมีความซ้ายขวาไม่เท่ากัน เพราะว่ามีงานวิจัยบอกว่าคน 90% นะไม่เท่ากันนมซ้ายกับขวามีไม่เท่ากันและคนที่กระดูกหน้าอกที่เอียงซ้ายขวาหรือยุบหรือนูนไม่เท่ากันเนี่ยมันเยอะมากมากกว่า 5-60% นี่แหละเป็นสาเหตุที่ทำให้หมอหลายคนทำนมแล้วมันเบี้ยวมันเอียงสูงต่ำไม่เท่ากันหัวนมชี้ไปคนละทิศอย่างเงี้ยเป็นเรื่องจริงแต่ว่าอันนี้รับรองว่าจะไม่มีเพราะว่าหมอจะมีเทคนิคในการส่องกล้องแล้วก็เย็บเนื้อยืดเนื้อจัดทรงเนื้อจัดทรงซิลิโคนให้มันอยู่กันถาวรกับเราไปนานๆเนาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราก็ยิ่งใช้ซิลิโคนที่ดีที่สุดอยู่แล้วตอนนี้ก็ทั้ง Motiva ทั้ง Perle เนี่ยตอนนี้ก็ถือว่า อันดับหนึ่งเยี่ยมสุดเนาะนั้นก็จะได้ทั้งนิ่มสวยอยู่ได้นานเนาะแล้วก็ได้ทรงที่ดีแทนธรรมชาติที่เราต้องการเนาะอันนี้มีความกังวลอะไรเกี่ยวกับการผ่าตัดบ้างคุณแพร
ก็ตอนนี้ก็ไม่ค่อยกังวลแล้วค่ะ
ได้คุยกับคุณหมอ
ใช่เริ่มรู้สึกรีแลกซ์ขึ้น
คลายกังวล
ใช่เพราะว่าเราวัดกันมาอย่างดีเนาะวันปรึกษานี่ก็ลองวันผ่าตัดนี่ก็วัดซ้ำอีกทีนะให้แน่ใจว่ามันต้องพอดีกับเรา
ใช่
100% จริงๆหมอก็ถึงจะให้ทำต่อไปเนาะเพราะว่าถ้าไม่สวยไม่เป๊ะไม่ปลอดภัยจริงๆเนี่ยหมอก็ไม่ได้อยากจะให้แบบทุกคนได้ผลที่สวยปลอดภัยอยู่ในระยะยาวไปนานๆเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาตามดูผลลัพธ์กันเนาะใน
ค่ะ
หลักธรรมตามดูกันอีกทีนะครับ